สายฝนของเดือนหนาว ตอนที่ห้า พ่อผมอยู่ไหนครับ พาร์ทเดือนหนาว ปัจจุบัน พี่เจน วันนี้ลูกค้าจะเข้ามาพักกี่กรุ๊ปอะครับ ผมที่เพิ่งเดินเข้ามาออฟฟิศรีบถามคนที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ทันที และเพียงไม่นาน ผมก็ได้คำตอบ วันนี้มีสามกรุ๊ปค่ะ มาจากกรุงเทพทั้งหมดเลย พี่เจนยื่นแฟ้มเอกสารมาให้ ผมรับมันมาและเปิดดูรายละเอียดของลูกค้าที่จะเข้าพัก สายตาได้สำรวจคร่าวๆ ก่อนจะยื่นคืนให้ ผมฝากดูแลด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการอะไรพิเศษอ่ะก็แจ้งผมได้นะ รับทราบค่ะ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ มีอะไรเรียกได้นะ ผมเดินเข้าไปยังห้องทำงานของตัวเอง และเปิดเอกสารบนโต๊ะไปเรื่อยๆ โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเอกสารที่พี่เจน และลูกน้องอีกทีมนั้นนำมาส่งให้ผม ส่วนอีกด้านก็เป็นกองจดหมาย ใครส่งมานะ ผมหยิบขึ้นมาดูอย่างสนใจ แต่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นใบแจ้งชำระเงินต่างๆ พวกค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ส่วนน้อยที่เป็นจดหมายส่วนตัว เพราะว่าจะส่งไปที่บ้านซะส่วนใหญ่ พอเคลียร์งานเอกสารต่างๆเสร็จ ผมก็หันไปสนใจทำงานอื่นๆต่อ เพราะอย่างน้อย ผมก็อยากจัดการบริหารงานที่นี่ให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อปากท้อง แต่เพื่อสายฝนลูกชายของผมนั่นเอง และเวลาทั้งวันก็หมดไปกับการทำงานในห้อง มีบ้างที่พนักงานคนอื่นนั้นจะเข้ามาส่งงานให้ผม หรือตามออกไปดูหน้างานบ้าง บ่ายสามแล้วเหรอเนี่ย ผมหันไปมองนาฬิกาที่บ่งบอกให้รู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ผมควรออกจากที่นี่ได้แล้ว ผมรีบเก็บของและเดินออกไปด้านนอกทันที แต่ก่อนจะออกไปนั้น ผมก็ไม่ลืมหันไปถามพี่เจนถึงลูกค้าที่จะเข้ามาพัก ลูกค้ามาถึงหรือยังครับพี่ เหลืออีกกรุ๊ปนึงอะค่ะ ลูกค้าโทรมาแจ้งว่าอีกหนึ่งชั่วโมงถึงจะมาถึง ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวไปรับสายฝนก่อน ใกล้เลิกเรียนแล้วด้วยอะ เดินทางดีๆนะคะ ผมรีบเดินตรงไปยังรถตัวเอง และรีบขับตรงไปยังโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ไม่ไกลมากนัก ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที ผมก็มาถึง อ้าวเดือน มารับสายฝนเหรอ เสียงของครูพี่เลี้ยงเอ่ยทักทันทีที่ผมเดินเข้าไป สวัสดีครับพี่บอย ผมทักทายคนตรงหน้า วันนี้สายฝนเป็นยังไงบ้างครับ ก็ซนตามประสาเด็กนะ พี่บอยตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ความจริงไม่จำเป็นต้องรับก็ได้นะ เพราะยังไงซะ พี่ก็พักอยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทเดือนอยู่แล้วอะ สายฝนกลับพร้อมพี่ก็ได้นะ ผมเกรงใจนะครับ ผมตอบ ยังเกรงใจพี่ไม่เลิกเลยนะ เดือนก็รู้ว่าพี่รู้สึกยังไงอะ พี่บอยพูดออกมาอย่างตรงๆ จนผมได้แต่ยิ้มนิดๆ ผมทราบครับ แต่ผมอะยังไม่พร้อมจะมีใครจริงๆ แต่ถ้าเกิดอยากมีเมื่อไหร่อะ บอกพี่คนแรกเลยนะ พี่บอยยังคงไม่เลิกความพยายาม ได้ครับ แต่ตอนนี้สายฝนอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย ทำไมยังไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ เพราะมัวแต่คุยกับคนตรงหน้าจนลืมสังเกตไปเลยว่าลูกชายตัวเองนั้นยังไม่ออกมาด้านนอก ทั้งที่ปกติจะออกมายืนรอแล้ว สงสัยจะเล่นกับเพื่อนเพลินน่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ ฝากด้วยนะครับ ยืนรอไม่นานสายฝนก็เดินออกมา แม่เดือนมารับแล้ว สายฝนวิ่งตรงมาพร้อมกับสะพายกระเป๋าตัวเองมาด้วย เป็นไงบ้างครับคนเก่ง ดื้อไหมครับ ผมย่อตัวลงไปหอมแก้มนุ่มทั้งสองข้างด้วยความคิดถึง ฝนไม่ดื้อไม่ซนครับ สายฝนตอบเสียงดังฟังชัด ดีมากครับ ผมลูบหัวลูกอย่างเอ็นดู และลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ผมไปก่อนนะครับพี่บอย ไม่รอกลับพร้อมกับพี่หรอ พี่บอยทำเสียงอ้อน อย่าเลยครับ เดี๋ยวแฟนพี่มาเห็นอ่ะจะไม่ดีนะ ผมแกล้งแซวทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าคนตรงหน้านั้นโสด แถมยังตามจีบผมมาตั้งแต่วันแรกที่ผมกลับมาที่นี่แล้ว แม้จะรู้ว่าผมมีลูกแล้ว เขาก็คงยังชอบผมไม่เปลี่ยน เดือนแซวพี่แบบเนี้ยพี่งอนแล้วนะ เอาเลยครับ ผมอยากเห็นคนแก่งอนอยู่พอดีเลย เดือน พี่บอยเรียกผมย้ำ ผมไปละ ผมยิ้ม ก่อนจะก้มไปบอกลูกชายตัวเอง ให้หันไปบอกลาคู่พี่เลี้ยงตรงหน้า สายฝนครับ ก่อนกลับบ้านเราควรทำยังไงครับ สวัสดีครับ คุณคู่ สายฝนยกมือไหว้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ พี่บอยยิ้มให้สายฝน พอกลับมาถึงบ้าน ผมก็พาสายฝนเข้าบ้านทันที และวันนี้ดูเหมือนคุณแม่ของผมเอง ก็เตรียมข้าวเย็นเอาไว้รอหลานแล้วเรียบร้อย สายฝนกลับมาแล้วครับ คุณยาย สายฝนวิ่งเข้าไปกอดคุณแม่ทันที มาแล้วเหรอหลานรักของยาย หิวข้าวไหมลูก หิวครับ ถ้างั้นไปอาบน้ำก่อนนะลูก เดี๋ยวค่อยมากินข้าวกัน ยายทำหมูหวานกับปลาทอดไว้ให้สายฝนด้วยนะ จริงเหรอครับ เย่ ฝนอยากกิน ฝนอยากกิน จริงจ้ะ แต่ตอนนี้เราไปอาบน้ำกันก่อนนะ พูดจบคุณแม่ก็พาสายฝนไปอีกด้าน ส่วนผมก็เดินไปจัดการเตรียมข้าวไว้ให้สายฝนทันที สิบนาทีผ่านไป สายฝนก็ออกมาพร้อมกับชุดใหม่ แม่เดือน ฝนหล่อไหม เจ้าตัวเดินมาหาพร้อมกับโชว์ชุดที่ตัวเองใส่อยู่ เดี๋ยวนะ ใครสอนเราพูดคำนี้เนี่ย ผมมองคุณแม่แต่ท่านกลับส่ายหน้า สงสัยจะจำมาจากที่อื่นแน่ๆเลยอะ ว่าแต่ชุดนี้คุณแม่ซื้อใหม่อีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ผมก้มสำรวจชุดที่สายฝนใส่ แม่เห็นมันสวยอะก็เลยซื้อมา คุณแม่พูดอย่างไม่ใส่ใจมากนัก แต่ผมก็ดูออกว่าท่านหลงหลานคนนี้มากแค่ไหน อะไรที่ว่าดีออกมาใหม่ ท่านก็ซื้อมาทันที และพอผมบ่นท่านก็บอกว่าเงินของท่าน สุดท้ายผมก็ปล่อยเลยตามเลยไป แม่อย่าซื้อเยอะนะครับ ตอนนี้สายฝนน่ะกำลังโต เสื้อผ้าบางชุดน่ะจะใส่ไม่ได้ แม่รู้ แต่แม่อยากซื้อ ผมอดจะส่ายหน้าไม่ได้ ต่อให้ห้ามยังไง ท่านก็ยังซื้อเหมือนเดิม อย่างน้อยๆ มันก็เป็นความสุขเล็กๆของท่านที่อยากมอบให้หลานตัวเอง สายฝนขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เร็ว ผมอุ้มสายฝนขึ้นมานั่ง แล้วจัดการเลื่อนจานไปใกล้ๆ มือน้อยๆค่อยๆจับช้อนและตักข้าวใส่ปากอย่างระวัง โดยมีผมและคุณแม่คอยมองอยู่ตลอด ยอมรับว่าสายฝนเป็นเด็กที่หัวไวมาก เขามักจะจดจำและทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง มีบ่อยครั้งที่เขามักจะถามในสิ่งที่เขาไม่รู้จัก หรือไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ก็ได้คุณแม่เป็นคนช่วยสอน ต่างจากผมนั้นที่นานๆทีจะได้มีเวลาอยู่กับลูก เพราะงานที่รีสอร์ทนั้นค่อนข้างยุ่ง กลับมาถึงบ้านก็ดึก จนบางทีสายฝนก็หลับไปแล้ว แต่ก็มีอยู่คำถามหนึ่งที่ผมยังตอบเขาไม่ได้ คำถามที่แม้แต่ตัวผมเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน พ่อผมอยู่ไหนครับ มันเป็นคำถามที่ฟังดูไร้เดียงสาของเด็กน้อย แต่มันเจ็บปวดสำหรับผม แต่ก็ได้คุณแม่คอยแก้ต่างให้ว่าพ่อของสายฝนนั้นอยู่บนฟ้า ทำให้สายฝนเลิกสงสัยไป เดือน เป็นอะไรไปลูก เห็นนั่งเหม่ออยู่พักใหญ่แล้วนะ คุณแม่เรียกจนผมนั้นหลุดออกจากภวังค์ ขอโทษครับ เผอิญผมคิดอะไรนิดหน่อยอ่ะ ถ้าเพลียจากงานน่ะ ก็ไปนอนพักได้นะลูก เดี๋ยวสายฝนน่ะ แม่ดูแลต่อเอง ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่ทันที่ผมจะได้พูดอะไรต่อ โทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้น พร้อมกับหน้าจอที่แสดงรายชื่อของพี่เจน ว่าไงครับพี่ มีอะไรหรือเปล่า เกิดปัญหานิดหน่อยอะค่ะ พี่เลยอยากให้คุณเดือนกลับมาที่นี่หน่อยอะ ได้ครับ เดี๋ยวผมออกไป ผมวางสาย ลานไปพูดกับคนตรงหน้าทันที ผมต้องกลับไปที่รีสอร์ทนะครับ ลูกค้าน่าจะมีปัญหานิดหน่อย ทางนั้นก็ไปเถอะลูก ได้ครับ ผมยิ้ม ไปก่อนนะครับ เด็กดื้อ ฝนไม่ดื้อสักหน่อยอ่ะ สายฝนทำหน้ายู่ ผมยกมือลูบหัวสายฝน ก่อนจะได้ขับรถกลับไปที่รีสอร์ททันที เกิดอะไรขึ้นครับพี่เจน ผมรีบตรงเข้าไปด้านในทันทีเมื่อมาถึง เผอิญลูกค้าที่เข้ามาพักเยอะกว่าที่จองเอาไว้ ตอนนี้ห้องก็เต็มแล้วด้วยอ่ะ พี่เจนพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ตอนนี้พี่ก็เลยให้ลูกค้ากลุ่มนั้นน่ะนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือเอง ผมรับเอกสารการจองห้องพักและเดินตรงไปยังห้องรับรองทันที ในห้องมีลูกค้านั่งอยู่กลุ่มใหญ่ ซึ่งนับคร่าวๆแล้วมีประมาณแปดคน ซึ่งมากกว่าข้อมูลการจองมา ซึ่งหมายความว่าจะต้องเปิดห้องเพิ่ม แต่ตอนนี้ตัวห้องนั้นกลับเต็มหมดแล้ว สวัสดีครับ ผมรีบทักทายลูกค้ากลุ่มนี้ทันที นั่นใช่เดือนหนาวหรือเปล่าอะ ผมหันไปมองคนที่ถาม และก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากผมนัก อ้าว ไอ้นนท์มาได้ไงวะ ไม่ใช่แค่ผม แต่คนตรงหน้าเองก็ดูตกใจเมื่อได้เห็นผมเหมือนกัน ต้องถามมึงมากกว่านะ หายไปเลย เพื่อนๆนึกว่ามึงหายสาบสูญไปแล้ว ไม่ได้หายไปไหนหรอก ก็อยู่ที่นี่แหละ นั่นสิเนาะ มึงมาอยู่ที่นี่ แต่มึงจะรู้ไหมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มีคนตามหามึงมาตลอดเลย ใครวะ ไอ้สายฟ้า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย